สวัสดีครับยาริสนะครับ ตัวนี้เข้าใหม่ 1.2 X Urban ตัวพิเศษนะครับ เป็นรถสไตล์เรียกว่าเอายาริสกับ Vios มาผสมกันนะครับ เป็นออกสไตล์ crossover หน่อยก็มีความสูงเพิ่มขึ้นมานะครับ สูงจากเดิมประมาณ 30 มิลนะครับ หรือ 3 เซนประมาณนั้นนะครับ เพิ่มความสูงเข้ามานะครับ จัดทรงลงล้อสวยๆ ตัวนี้นะครับ สีขาวมุกนะ ปี 23.24 ไมล์อยู่น้อยๆ40,000 โลนะครับ ราคาอยู่ 459,000 ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทแผ่นปต้นๆนะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วย หรือจะจัดไฟแนนซ์ถือสดก็ได้เหมือนกันนะครับ สีขาวเดิมสภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าแบบ Full LED มีไฟ daytime ครบนะครับ ตกแต่งสวยๆนะครับ คันนี้นะครับมีการแต่เรียกว่าออกแบบแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของตัว รอยแตกรอยหักบางอย่างก็เพิ่งเข้ามาเนาะก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับ ทั้งหมดนะรถเพิ่งเข้านะครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับ สีขาวสภาพเดิมครับ คันนี้ไฟหน้าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ฝากระโปรงเดิมโครงสร้างเดิมครับ รถเรียกว่าโครงสร้างเดิมไม่เสียรูปนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวเดิมตัวจะเป็นตัว X Urban นะครับ ตัวพิเศษนะปกติเจอตัวแต่ตัวยาริสใช่ไหม1.2 สปอร์ตแบบนั้นนะครับ หรือสปอร์ตพรีเมียมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว X Urban นะครับ ตัวพิเศษกว่านะครับ หลังคา Black Top สีดำกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ สวยสภาพเดิมครับ และดูนะครับนี่หลังคานิบๆเนี่ยเก็บๆแบบนี้เลยนะครับ ออปชันต่างๆ โครงสร้างเดิมกระจกครับของโตโยต้าเดิมแท้ครับจากศูนย์ด้านในนะครับ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครได้เบาะหนังครับ เกรดพรีเมียมอย่างดีเกียร์ออโต้ครับ กล้องถอยมีให้ครบแบบนี้แอร์ออโต้เหมือนกันนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแผ่นเพจอยู่ครบครับ ปี 22.23 นะครับขออภัยพูดผิดนะครับมันเป็นปี 22.23 เนาะเดือนกรกฎานะครับ โครงสร้างเดิมของน้องน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมครับ ใครหารถสวยพร้อมใช้นะครับ สภาพเดิมแบบนี้บอกไปได้เลยนะครับ บอดี้นะครับ สภาพเดิมสวยงามนะนี่ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกัน โทรมาได้คันนี้ 0947894848 นะครับ สภาพสวยสภาพเดิม ใครหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ 459,000 บาทนะครับ 459,000 นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ตัว X Urban ครับ ตัวพิเศษนะหายากนะครับ ใครได้ตัวพิเศษไม่เหมือนใครนี่ครับ บอกเลยว่าทักหาตัวหาเป้ได้เลยนะครับ ด้านหลังก็เก็บใหม่ๆเก็บของได้เยอะนะครับ ถ้าดูด้านหลังมันจะคล้ายกับพวกคอร์สหรือว่า CHR ไหมคล้ายๆเลยนะครับ แต่มันเล็กกว่านะครับ แต่มันเล็กกว่านะ ขับคล่องตัวเบากว่าประหยัดน้ำมันมากกว่า 23-24 กิโลลิตรนะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างครับ สภาพเดิมเกรด A นะครับ ดูเลยนะครับ นี่เปิดแฟลชให้ดู หัวนน็อตเดิมๆ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพเดิมครับ นี่กล้องหลังมีไว้ให้ด้วยนะครับ ครบเลยนะ กล้องหลังมีให้ครบตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมครับ สวยงามกริบเลย ไฟท้ายนะครับไทยโคยโตะนะของแท้เดิมจากศูนย์นะนี่ครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวถังนะครับชุดปะยางนะครับตัวปีใหม่ได้ชุดปะยางแล้วนะครับซีลเดิมครับซีลยาแนวเดิมเหมือนกันนะเดิมศูนย์นะครับ body ตัวถังก็เดิมเช่นกันนี่ครับสภาพสวยกริบเลยนะครับ คราวนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 กล้องถอยมีให้ครบครับสภาพเดิมนะครับไฟท้ายเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวสีสันสวยเดิมเงางาม body งามครับสภาพสวยนะผมบอกเลยนะครับตัวสปอร์ตมียาริสตัวพรีเมียมก็มีแต่ตัวนี้ครับ X Urban หายากนะครับรถครบรอบ 60 ปีด้วยนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามเบาะหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังสี two-tone เนาะน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยผมบอกเลยนะตัวนี้นะครับพิเศษคือเบาะเขาพับได้ครับเป็นไงพับได้แบบนี้นะครับ พับได้แบบนี้เลยนะครับรถเกรด A นะครับรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อตัวรถแน่นอนกุญแจเป็นแบบไขนะครับเป็นแบบไขนะครับ มีระบบ auto alarm ป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะไม่เหมือนใครเป็น two-tone แบบนี้นะครับน้ำตาล หนังกะดำเนาะเป็นบุนุ่มนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะครับไมล์49,000นะครับไมล์49,000 เท่านั้นนะครับไมล์เดิมไมล์แท้นะครับรถมือเดียวจอถอยมีให้ครบแอร์ออโต้นะครับสภาพสวยเดิมหัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดียังใหม่กริบเลยนะครับ ประวัติดีเครดิตฟรีดาวได้นะครับฟรีดาวได้นะสนใจโทรมาได้เลยนะครับสภาพเดิมนะครับ เขาแค่ถอยดูนะครับกล้องหลังนะนี่ครับกล้องหลังมีพร้อมๆแบบนี้นะครับกล้องหลังแอร์แรงไปแอร์หนาวนะครับแอร์เย็นไปเสียงดังด้วยกล้องหน้าจะมีให้เห็นไหมครับนี่กล้องบันทึกหน้าก็มีครบ ไฟเราใช้งานได้ปกติ ระบบไฟไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยเดิมครับ ไมล์49,000นะครับหายากนะไมล์น้อยนะครับได้ไมล์น้อยสภาพเดิมพร้อมใช้นะครับเอาง่ายรถมือเดียวครับใครหาอยู่นะครับตัวพิเศษแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ โทรหาเป้ได้นะครับเปิดฝากระโปรงหน้าอยู่พาไปดูนะครับแต่ traction control มีให้ครบนะครับปุ่ม auto off นะครับก็มีให้นะครับไว้ safety ในเรื่องของแบบจอดติดไฟแดงนะครับการแบบว่า ในเรื่องของการดับนะครับก็มีให้เหมือนกันนะครับ ออปชั่นครบครับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้แอร์แบ็กมีครบซ้ายขวานะครับ ด้านหน้าฝาเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับรถเดิมครับแม็กสวยๆเลยนะแม็กก็จะทรงลงแม็กสวยๆนะครับตัวแม็กเนี่ยเดี๋ยวมีเอาไปเรียกว่าร้านสปาขัดสีให้นะครับครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลย สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับเครื่อง 1,200นะครับเป็นตัว VVTiE นะครับนี่อันนี้ก็มีร้านสปานะครับเอาไปร้านสปามาแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยนะแค่ประมาณ 50% นะครับก็รถยังเดิมอยู่นะครับยังไม่ล้างยังไม่ได้ขัดสีชวีวันให้น้องนะครับ หัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมๆครับนี่ครับโครงสร้างเดิมหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมฝาเดิมนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลเดิมฝาเดิมครับรูกลมคมกริบนี่ครับ สภาพเดิมฝาเดิมแท้จากศูนย์นะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับรถเดิมแน่นอนนะครับแก้มซ้ายกับขวาเดิมไม่มีโดนนะครับโครงสร้างเกรด A ครับรถเดิมนะครับเดี๋ยวเอาช่างมาตรวจให้ด้วยนะครับ200กว่ารายการรถคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วดูนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับ สังเกตนะ หัวน็อตนะครับ 1R 1L นะครับโครงสร้างหัวกระโหลกตรงนี้ก็คือเดิมนะครับตะเข็บรอยต่อทุกอย่างนะครับ รอยเชื่อมต่างๆ body เดิมครับ ไม่มีตัดต่อตัวรถจมน้ำแน่นอนนะครับ ไม่มีชนนะครับ ดูได้เลยนี่ครับ สังเกตนะ ตรงนี้นะครับส่องดูนะครับ ดูคมคมกริบไม่มีรอยแกะรอยไขขยับแดงสิ้นนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับคันนงคันหน้าเดิมๆเลยครับ เอาง่ายๆรถสวยพร้อมใช้นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 0947894848 นะครับ รถของเรานะครับคัดเกรดทุกคันสภาพเดิมทุกคันนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับ 459,000 นะครับผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับประวัติดีเครดิตฟรีดาวน์นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector Full LED ครับ จัดทรงลงล้อสวย 5 ประตูครับ สนใจ add ไลน์มาทำมาได้ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับรถสวยพร้อมใช้คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอนุมัติง่ายไวๆใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สนใจ add ไลน์ทักมาได้เลยครับ